น้องปิง scene 2 take 1
3 2
take หนึ่ง take สอง take หนึ่งใช่ไหม
ถึงแล้วค่ะสถานที่แรกนะคะที่เราจะพาทุกท่านไปก็คือ
น้องปิงค่ะ
น้องปิง น้องปิงมีอะไรดีคะน้องแตม
น้องปิงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าค่ะ ไปชมวิว 360 องศานะคะ เกาะงามๆของ Hong Kong กันนะคะ แล้วเราก็จะไปต่อด้วยการที่เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมไหว้สักการะค่ะ
ไห ว้พระ
พระใหญ่ค่ะ
พระใหญ่ พระใหญ่ที่นี่นะคะศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ รู้ไหมคะที่นี่เป็นพระที่ขอพรปุ๊บได้อย่างได้ดั่งใจปั๊บเลยนะคะ สมหวังค่ะแค่นี้เหรอ
ไม่ค่ะ
น้องปิง scene 2 take 2
3 2 1
สวัสดีค่ะที่แรกนะคะ
สวัสดีค่ะที่แรกที่เราจะพา
ครับ
พี่พูดก่อน
น้องปิง scene 2 take 4
3 2 1
ถึงแล้วค่ะ
น้องปิง
น้องปิงทำไม เมื่อกี้เดิน
2 take 5
3 2 1
ถึงแล้วค่ะน้องปิง ที่แรกนะคะที่เราจะพาทุกท่านขึ้นสู่กระเช้าลอยฟ้า 360 องศา
ไปไหว้วัด
ก็เห็นแว่นวาง
ดิสนีย์แลนด์ scene 1 take 2
3 2 1
ถึงแล้วค่ะสถานที่แห่งนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ย้อนวัยสู่โลกแห่งเมืองการ์ตูนนะคะ ที่นี่ก็คือ
Hong Kong ดิสนีย์แลนด์ค่ะ
Hong Kong ดิสนีย์แล นด์ ค่ะ แล้วเราจะพบกับ
เครื่องเล่นนานาชนิดนะคะ และขบวนพาเหรดจากดิสนีย์แลนด์ค่ะ เราจะมีให้ทุกท่านนะคะ ได้เล่น
ขาด
ดิสนีย์แลนด์ scene 1 take ไม่เป็นไร ดิสนีย์แลนด์ scene 1 take 3
3 2 1
ถึงแล้วค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็น
ขาด
ถึงแล้วค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ย้อนวัยสู่โลกแห่งเมืองการ์ตูนนะคะ สถานที่แห่งนี้ก็คือ Hong Kong ดิสนีย์แลนด์ค่ะ
ดิสนีย์แลนด์ scene 1 take 8
3 2 1
ถึงแล้วค่ะสถานที่แห่งนี้นะคะ เราจะนำพาทุกท่านนะคะ ย้อนวัยนะคะ สู่โลกแห่งเมืองการ์ตูนค่ะ สถานที่แห่งนี้ก็คือ
Hong Kong
Hong Kong ดิสนีย์แลนด์ค่ะ
ค่ะ และสถานที่ที่เราจะพาท่านทุกท่านไป
ของดิสนีย์แลนด์ ที่นี่นะคะยังมี ก็พอดิสนีย์แลนด์เสร็จก็ ที่นี่นะคะ ยังพบกับ เครื่องเล่น มากมาย พูดว่าพร้อมกับ
พอสั่ง action ใหม่ก็คือเริ่มที่
พร้อม
มีขึ้นใหม่ไม่ต้องแบบพูดยาวแล้ว เอาแบบนั้นดีกว่า
พร้อมกับเจอ
ไม่ไม่เหมือนเดิมอะก็ได
พร้อมกับ พูดไปเรื่อย
้แต่ว่าหมายถึงว่าเดี๋ยว take นี้ข้ามไปก่อนไหมแล้วก็เอาของน้องผิงก่อน
A1 scene 1 take 3 3 2 1
เราเชื่อว่าคุณทำได้